วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูการทำธนาคารน้ำใต้ดิน ระบบปิดขนาดเล็ก ที่เราเอาไว้ใช้แก้ปัญหา ถนนที่เราถมใหม่ๆเนาะสมมติว่าที่ใคร ถมดินใหม่ๆแล้วเกิดปัญหาเวลาฝนตกแล้วทำให้ดินทรุด ซึ่ง สถานที่ที่อยู่ตรงนี้ก็คือวัดป่า ขออภัยวัดปฐมวิเวก อำเภอมวกเหล็กจังหวัด สระบุรี เนี่ย ซึ่งตำแหน่งที่ขุดเจาะธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดนี้ เป็นเส้นทางการไหลของน้ำเนี่ยถ้าเรามองไปฝั่งนู้นมันจะเป็นเนินเขาลงมา ซึ่งมีความลาดเอียงมาเรื่อยๆซึ่งถ้าปกติทุกปี ถ้าเราไม่ทำธนาคารน้ำใต้ดินเนาะ น้ำก็จะเซาะเอาดินน่ะจากข้างบนนู้นมา ไหลลงมาเรื่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆไหลลงไปจนถึงที่ต่ำที่สุดอะตรงไหนต่ำสุดน้ำก็จะไปลงรวมกันตรงนั้น ซึ่งจะนำพาดินอะในพื้นที่หายไปด้วยเราก็ต้องมาคอยเติมดินอยู่ตลอดเวลา ซึ่งถ้าเราทำหลุมธนาคารน้ำใต้ดิน บริเวณ ร่องน้ำเนาะของ อ่าเส้นทางการเดินน้ำของธนาคารน้ำใต้ดินเอ้ยของของสายน้ำที่ วิ่งมาตามคลองเนี่ย ก็จะโดนเนี่ยหลุมธนาคารน้ำใต้ดินเหล่านี้ เก็บชาร์จน้ำลงไปในดินเดี๋ยวจะพาเดินดูให้ทั่ว เนี่ย จะสังเกตว่า ใน ทุกๆระยะ จะเห็นธนาคารน้ำใต้ดิน สามจุด หนึ่ง สอง สาม เพราะอะไร เพราะว่าการที่เราขุด หลุมธนาคารน้ำใต้ดิน สามจุดใกล้ๆกัน จะเปรียบเทียบเหมือน การที่เราเจาะกระป๋องนมอ่ะนมข้นอ่ะนึกภาพตาม เหมือนการเจาะกระป๋องนมข้นถ้าเราเจาะรูเดียวเวลาเราเทออก กระป๋องนมข้นก็จะ ไหลออกช้าหรือบางทีก็อาจจะไม่ไหลเลยก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเจาะสองรู คือรูหนึ่งเป็นรูเทอีกรูหนึ่งเป็นรูระบายออก ก็จะทำให้นมข้นนั้นไหลได้ไวซึ่งถ้าเจาะสามรูยิ่งไหลเร็วกว่าเดิมอีก เนี่ยสังเกตดูมันจะมีหนึ่ง สอง สาม เนี่ยแล้วก็ลักษณะการเจาะจะเป็นการเจาะ เฉียงฟันปลา ซิกแซกเนาะ เรียกง่ายๆก็ซิกแซกก็คือ ฝั่งนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปเจาะฝั่งตรงข้าม เป็นฟันปลา ซึ่งฝั่งนี้ก็จะมีสามหลุมเหมือนกันเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งเซตจะมีสามหลุมก็คือหนึ่ง สอง สามแล้วก็ซิกแซกไปฝั่งนู้น เพื่อที่ว่าเผื่อบางทีน้ำไหลลงมาฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้น้ำ น้ำเต็มหลุม ระบายไม่ทัน น้ำก็จะซึมลงไปทะลุฝั่งนู้น ทะลุลงไปข้างล่าง เผื่ออนาคตการทางวัดเขา ทำพื้นซีเมนต์ปูพื้นซีเมนต์ไปตามถนนเส้นนี้ ปัญหาเรื่องความร้อนที่เก็บในปูนซีเมนต์ก็จะหายไปเพราะอะไร เพราะว่าน้ำถูกเก็บไว้ใต้ดินใต้พื้นถนน พอถูก พอพื้นถนนโดนแดด ก็เก็บสะสมความร้อน ซึ่งธรรมชาติของน้ำเวลาอยู่ใต้ดิน โดนแดดปุ๊บมันต้องระเหยขึ้นข้างบน นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไม เวลา เราทำธนาคารน้ำใต้ดินรอบๆถนนแล้วทำให้ถนนเย็นด้วย นี่แหละครับ แล้วก็อีกอย่างก็กัน เรื่องความ เขาเรียกอะไรอ่ะ ป้องกันฝุ่นอ่ะ หน้าแล้งก็จะไม่เป็นฝุ่นถนนก็จะมี น้ำเป็นตัวอุ้มไว้ ยึดหน้าดินเกาะกันไว้ ถ้าไม่ทำเลยนี่วิ่งกัน ฝุ่นตลบ แก้ปัญหากันไม่จบไม่สิ้นมีแต่ปัญหาเนี่ยเห็นไหม สังเกตดูมันจะมีสามหลุมหนึ่งสองสามแล้วก็ทะแยงไปฝั่งนู้น ทะแยงเป็นฟันปลาเรื่อยๆ เพื่อที่ว่าป้องกัน เขาเรียกว่าหลุมธนาคารน้ำใต้ดินตายอ่ะ ว่าถ้าเกิดฝั่งนู้นเต็มฝั่งนี้ยังรับไหวยังรับได้ สลับกันไปสลับกันมา เนี่ยสังเกตดูเขาจะทำสลับกันเลย จะสลับกันไปเรื่อยๆ นี่นะ เนี่ย ซึ่งถ้าเกิดมีต้นไม้อยู่ใกล้ๆหลุมธนาคารน้ำใต้ดินก็จะได้รับผลประโยชน์โดยตรงเลยก็คือเวลาน้ำอยู่ใต้ดินซึ่ง ระดับความลึกเท่าไหร่ น้ำก็จะกระจายไปในระดับความลึกเท่านั้นสมมุติว่ารากต้นไม้ ลงไปใต้ดินหนึ่งเมตรเราเจาะหลุมธนาคารน้ำใต้ดิน หนึ่งเมตรเนี่ยหลุมเนี้ย มีความลึก อยู่หนึ่งเมตรแล้วก็หัวไดมิชชั่น หัวไดมิชชั่นนี่มีความกว้างแปดนิ้ว เนี่ย พอน้ำลงไปหนึ่งเมตรรากต้นไม้ก็ได้กินทันที ซึ่งถ้าเราสังเกตดูดีๆ ถ้าบ้านไหนนะ เจอปัญหาต้นไม้ราก ขึ้นมาบนดิน รากมา กีดขวางทัศนียภาพในการมองการเห็น ความสวยงามของบ้านเราก็เนี่ยแหละ สังเกตได้เลยว่าแสดงว่านะแสดงว่าต้นไม้ไม่ได้กินน้ำใต้ดินเลย เขาก็เลยเอาตัวรอดเขาด้วยการเอารากขึ้นมาบนดิน ซึ่งก็ทำให้พื้นที่เราเสียแทนที่จะเรียบก็ขรุขระไปด้วยรากไม้ แล้วก็เวลาตัดหญ้าก็เกิดอุปสรรคอย่างมากเนี่ย เนี่ยต่อไปพวกนี้ต้นไผ่นี่รอเก็บหน่อไม้ได้เลย ปีต่อไป ซึ่งนะซึ่งตอนนี้ก็เป็นฤดูฝน ฝนตกมาก็ลงน้ำลงดินไว้ เก็บกระจายกระจายกันเหมือนทิชชู่อะข้างล่าง เนี่ย ก็เกิดประโยชน์กับชุมชนไปอีก ชุมชนก็มาอาศัยพื้นที่วัดในการเก็บ หน่อไม้ไปกิน ทำประกอบอาหารได้ ลาดชันมากเลย พี่ๆกำลัง ทำงานกันอยู่ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูว่าใช้วัสดุอะไรบ้าง ดูวัตถุวัสดุที่ใช้ในการทำธนาคารน้ำ นี่นะ หลักๆเลยก็จะมีข้างล่างก็จะเป็นขวดน้ำ ตรงกลางก็จะมีท่อ เป็นท่ออะไรก็ได้ ยิ่งใหญ่ยิ่งดีก็เหมือน เป็นท่ออากาศหายใจให้ให้แผ่นดินน่ะ ขุดลงไปลึกประมาณเมตรหนึ่ง แปดสิบเซน แล้วแต่ว่าเจาะลงไปได้แค่ไหน พอใส่ขวดปุ๊บก็ใส่หญ้า พี่ชายทำ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างหน่อยสักหลุม ให้ทางบ้านเขาได้ดูด้วย ถ่ายคลิปเป็นตัวอย่างให้เขาได้ไปทำตามกันหน่อย เผื่อบางคนก็คิดอยากจะทำ อ่ะ เดี๋ยวดูพลางๆไปก่อน มีขวดน้ำ แล้วก็วัสดุในพื้นที่ก็มี เราจะใช้เป็นใบไม้แห้งก็ได้ หรือจะใช้เป็นหญ้าก็ได้
กิ่งไม้ก็ได้
กิ่งไม้ก็ได้ เนี่ยมาดูการทำจริงๆเลยของคนจริง ไม่ใช่ ไม่ใช่เฟกหรือถ่ายรูปมาโชว์กันนะ เนี่ย ใส่ขวดน้ำลงไป ใส่ไปจนเกือบจะเต็มอ่ะ เหลือพื้นที่ไว้ให้ หญ้าลงได้บ้าง นิดหน่อย อ่านี่นะ ให้ท่ออยู่ตรงกลาง พยายามเอาขวดน้ำให้คว่ำลงไปข้างล่างนะ เป็นขวดน้ำที่เปิดฝา อ่า ขวดน้ำคว่ำลงไป อ่า เนี่ยแล้วก็ใส่หญ้าลงไปทีนี้ ใส่หญ้าลงไป หญ้าต่อไปอนาคตเวลาผ่าน หน้าฝน หน้าแล้งผ่านไปต่อไปก็จะเป็นปุ๋ยที่ดีให้กับ พืชที่อยู่ข้างๆ เพราะว่า ตัวสารอาหารของเขาก็ใกล้เคียงกับพื้นที่ที่อยู่อยู่แล้ว พอย่อยสลายไปก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลย เห็นไหมพี่เขาก็ เนี่ยแหละหาวัสดุที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยแหละไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนมันยุ่งยาก ประหยัดงบประมาณไปได้เยอะ ที่ต้องเตรียมหน่อยก็จะมีนี่แหละพวกขวดน้ำซึ่งทุกวันนี้ก็กินน้ำกันอยู่แล้ว น้ำขวด หากินน้ำเหมือนสมัยก่อนไปกินน้ำโอ่งโอ่งมังกรเหมือนสมัยก่อนมันไม่ได้เพราะว่าปัญหาก็คือฝนกรด เนี่ยเสร็จปุ๊บก็หาหินอยู่ในนี้พื้นที่นี้แหละเนี่ยมาใส่นะนะ
นี่ทับเพื่อไม่ให้ขวดมันลอย
อ่าทับไว้ไม่ให้ขวดมันลอยเพราะว่าอนาคตน้ำมา ซึ่งปกติของน้ำก็คือเอ้ยซึ่งปกติของขวด
ก็ลอย
เวลามีอากาศอยู่ข้างในมันจะลอยน้ำเนาะ เนี่ย ทับไว้ไม่ให้ขวดมันลอยนะ ดูไว้เป็นตัวอย่างนะใครอยากไปทำ เนี่ย อ่าเสร็จไปหลุมหนึ่ง เห็นไหมทำแป๊บเดียวแต่ใช้ประโยชน์ได้ทั้งชาติตราบใดที่หลุมเนี้ย ไม่โดนใครมาปิด ท่ออากาศมันเนี่ยไม่ปิดจมูกมันเนี่ยมันเราอะ ถ้าไม่โดนปิดจมูกเมื่อไหร่ก็ไม่ตายเมื่อนั้น ถ้าปิดจมูกเขาก็ตายทันที อ่าเนี่ยอ่ะดูอีกสักหลุมก็ได้เพื่อเพื่อความมั่นใจ ขออภัยนะพี่ เนี่ยนะเรียงขวดน้ำลงไปเลย ขวดน้ำที่ใส่ลงไปข้างล่างก็จะเป็นเหมือน bumper อ่ะเป็นตัวปั๊มให้ มันปั๊มให้ปอดทำงานอ่ะเหมือนเครื่องกระตุ้นหายใจของคนนี่แหละ เวลาแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวทีนึงเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้เต็มที่ นี่นะ ใส่ลงไป หลุมหนึ่งก็ดูแล้วเมื่อกี้ก็ไม่น่าจะถึงนาทีเนาะ เนี่ยสังเกตดูตรงเนี้ย ขนาดนี้ใช้แมคโครขุดนะเนี่ย หินทั้งนั้นมีแต่งานหินหินที่นี่ ใช้แมคโครเจาะยังเจาะไม่ลงอ่ะเนี่ยใส่หญ้า ใส่หญ้าลงไปอ่ะขออภัย วัสดุหาใช้ในพื้นที่ได้เลย ไม่ต้องหาซื้อ หาใช้ได้ทันที มีอะไรก็จับใส่ลงไปกิ่งไม้ หญ้าแห้งเศษหญ้า เนาะข้างบนก็มีคนหนึ่ง พี่เขาก็ช่วยกันเนาะ ทับไว้กันรอยกัน กันขวดน้ำมันลอยในอนาคต ถ้าสำหรับบ้านใครที่กลัวว่าจะทำให้จะท่อเหล่านี้จะทำให้เสียทัศนียภาพก็ใส่เป็นข้องอไปก็ได้งอเก้าสิบองศา คือทำไงก็ได้อะขอให้อย่าปิดปากท่อเนี้ยสำคัญสุดคืออย่าปิดปากท่อนี้หลักการ ปิดปากท่อนี้เท่าไหร่ก็เหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าอนาคตเดี๋ยวดินก็ไหลมากลบ พอกลบปุ๊บก็ การระบายอากาศออกจากพื้นดินก็ไม่ดี ดูตรงนี้เจาะไปสี่หลุมเนี่ย เจาะหาจน เจาะไม่ได้ก็ต้องย้ายไปไม่ใช่สี่หลุมเนี่ยกี่หลุมเนี่ยฮะพี่ชาย อันนี้เจาะไปกี่หลุมเนี่ย <laughs> เนี่ยระระดับความลึกบางทีก็ไม่ถึงเมตร แล้วแต่ว่าตรงไหนมันขุดลงไปแล้วมันเจอหิน เนี่ยสังเกตดูว่าตอนนี้จะแห้งแล้งมาก ต้องรอสักฝน คือทำธนาคารน้ำใต้ดินต้องใจเย็นๆนะ เพราะว่ามันทำปุ๊บไม่ใช่ว่าจะเห็นผลปั๊บ มันต้องให้ผ่านฤดูฝนไปก่อน ช่วงฝนนี่จะเป็นช่วงเก็บ เหมือนเราออมเงินน่ะ เก็บไว้ใช้เวลาจำเป็น หน้าแล้งมาเราก็ไปเอามาใช้ไง เนี่ย ขุดลงไปสังเกตดูจะไม่มีน้ำเลย ไม่มีความชื้น แม้แต่น้อยเดียว เนี่ย มีแต่แห้งๆบาง ซึ่ง ที่นี่ แปลกดีเหมือนกันนะ อยู่ข้างบนนี่สังเกตดูจะเป็นต้นไม้ทั้งหมด ซึ่งถ้าเรามองเห็นเขียวๆอย่างนี้เราอาจจะดูว่ามันมีความชื้นในพื้นดินนะ แต่ถ้ามาดูดินจริงๆอ่ะ ดินในพื้นที่จริงๆอ่ะ แห้งแล้ง อ่ะแล้วนึกดูแล้วต้นไม้มันจะไปกินน้ำที่ไหน เขาก็ต้องขึ้นมาหานี่แหละ น้ำค้างตอนเช้าเวลาเช้าๆน้ำหมอกน้ำค้างลงมาเนี่ย เขาก็ต้องโผล่ล่าขึ้นมาบนดิน ซึ่งก็เราก็เห็นกันอยู่แล้วว่ามันทำให้ มันทำให้เสียทัศนียภาพ โดยใช่เหตุ แทนที่เราจะได้โชว์พื้นที่โชว์ต้นไม้เราเต็มที่ ต้นไม้เขาก็อยากจะโชว์ตัวเขาทีนี้ ก็คือการเขาเอาตัวรอดเนาะ ต้นไม้เขาเป็นธรรมชาติที่เขาฟ้องเราตลอดเวลา ถ้าเกิดดินแห้งดินเปรี้ยว น้ำเปรี้ยวน้ำเค็มอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบ่งบอกมาทางใบทางต้นเขา ทางรากก็ยังบอกได้เลยเนี่ย ซึ่งระยะทางก็ระหว่างทางก็จะขุดเจาะไปเรื่อยๆ พี่ๆเขาก็ทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ ทำงานควบคู่กันไปกับการทำ ธนาคารน้ำสระใหญ่ เนี่ย สังเกตดูมันจะเป็นร่องน้ำไหมเนี่ย เวลาฝนตกมาเนี่ยเห็นคราบน้ำไหม นี่คืออาการขังของน้ำซึ่งไม่มีการระบาย หรือถ้าเป็นศัพท์ ของยุคก่อนก็จะเรียกว่าน้ำรอการระบาย ซึ่งปล่อยไปเรื่อยๆ เวลารถวิ่งมาก็จะเป็นร่องน้ำทีนี้ร่องล้อรถ เป็นหลุม เป็นบ่อ ซึ่งเราก็ต้องเสียตังค์มาถมที่อยู่ตลอดเวลา ถ้าน้ำมาแล้วเขามีที่ลงไป ก็ไม่ต้องทำอะไรละ ปล่อยตามธรรมชาติ ให้ธรรมชาติเขาจัดสรรของเขาเอง นะ เนี่ย อันนี้ประมาณเมตรหนึ่ง ตรงไหนเจาะได้ลึกยิ่งลึกยิ่งดี ลึกเท่าไหร่น้ำที่ลงไปก็จะอยู่ระดับความลึกเท่านั้น แต่ขอย้ำก่อนนะว่าหลุมนี้ตามทฤษฎีของหลวงพ่อสมานสิริปัญโย ผู้ที่คิดค้น ระบบธนาคารน้ำใต้ดินระบบ ทุกระบบอะไร ศึกษามาจากท่านก็เนี่ย หลุมนี้ไม่ใช่หลุมเก็บน้ำนะ ไม่ใช่ว่าน้ำจะมาลงในหลุมนี้ แต่ ตามความเป็นจริงมันก็ลงได้ แต่หลักการจริงๆของเขาก็คือมันเป็นหลุมระบายอากาศ คือเมื่อฝนตกในพื้นที่จะตรงไหนก็ช่างอ่ะที่อยู่ระดับความสูงกว่าเขา หลุมนี้ก็จะเป็นหลุมระบายอากาศในพื้นที่นั้น พอมีที่ ระบายอากาศ น้ำก็จะไหลลงมาจาก ที่มีแรงกดดันสูงอะ ลงมาจะ ลงมาแล้วก็จะไหลเข้าออกมาหลุมเนี้ย จะตกพื้นที่ไหนก็ตามเหอะฝนอะ แต่ถ้ามีหลุมอยู่เนี่ยมาในพื้นที่เราหมดอะ เดี๋ยวพาเดินดูไปเรื่อยๆ ซึ่งวัดนี้ก็ เมื่อเช้าก็ สอบถามทางพระอาจารย์ที่ท่าน มาอยู่เนี่ยท่านก็มาบุกเบิกได้แปดปีเนาะท่านก็ปลูกต้นไม้ไปได้เยอะมากเลย ซึ่งการปลูกต้นไม้นี่หลักสำคัญเลยก่อนจะปลูกก็คือต้องนึกถึงคำคำนึงถึงการรดน้ำต้นไม้นี่ต้องมาก่อนเลยเพราะว่า หลักการก็คือต้นไม้เนี่ยองค์ประกอบของเขาที่เขาจะเจริญเติบโตได้ก็คือหนึ่งน้ำสองดินสามอากาศ แล้วก็แล้วก็พวกปุ๋ยพวกปุ๋ยนี่ก็ ถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นแต่ไม่จำเป็นเท่าไหร่หลักๆก็จะมีอยู่ สามอย่างถ้าเปรียบดูแล้วก็เหมือนคนนะ มีธาตุสี่แหละดินน้ำลมไฟอ่ะต้องการทั้งหมดอ่ะ ขาดตัวใดตัวหนึ่งไปก็ไม่ได้ อย่างของเขาก็ต้องการดินเนี่ยต้นไม้ น้ำก็ต้องการ น้ำก็ต้องการเพื่อ การขยายการเจริญเติบโต เนี่ย ซึ่งน้ำก็ต้องเป็นน้ำที่ดีเนี่ยถ้าไม่ ถ้าเป็นน้ำที่ไม่ดีเราจะเห็นเนี่ยเห็นไหม นี่ไม่ใช่ไม่เคยรดน้ำนะ ต้นมะละกอเกิดอาการใบใบไหม้ใบเหลือง เพราะอะไรเพราะน้ำที่นี่เป็นน้ำด่าง สอบถามดูคนพื้นที่เขาบอกว่ามันเป็นน้ำด่าง มะละกอนี่เหลืองเลย ซึ่งปกติถ้าเขาเจริญเติบโตก็จะต้องใบเขียว ใบเขียวๆเหมือนป่าเนี่ยเห็นไหมภูเขาตรงนู้น ไม่ต้องเขียว อันนี้เหลืองทุกต้นเลยดู เกิดจากดินข้างล่างก็เท่าที่สังเกตดูไปดูกองดินจะเป็นพวก ดินกำมะถันเยอะ กำมะถันนี่ก็คือซัลเฟตอะไรถ้าเป็นธาตุอาหาร ถ้าซัลเฟตเยอะก็จะเป็นกรด แปลกดีพอขุดน้ำบาดาลลงไป เจอเป็นน้ำด่างเฉยเลย เดี๋ยวเดินดูเห็นไหมเนี่ยพระอาจารย์นั้นเอา ต้นไม้มาลงไว้หมดเลย ต่อไปอ่ะ ชาวบ้านต้องมาอาศัยพื้นที่พระอาจารย์นี่แหละในการดำรงชีวิตเพราะว่าเมื่อไหร่ ที่มีป่าเพราะนั้นก็จะมี แหล่งรวมของสารอาหาร แหล่งรวมของสัตว์ ป่า หน่อไม้เมื่อกี้ก็เห็นแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูหลุมธนาคารน้ำต่อ เออมีแปลงผักด้วยเพิ่งเห็น เดี๋ยวพาไปดูหลุมใหญ่ หลุมธนาคารน้ำใต้ดินหลุมใหญ่ เนี่ยอันนี้ก็เตรียมไว้เป็นหลุมธนาคารน้ำใต้ดินเปิดโพรงไว้ก่อน รอขุดหลุมใหญ่เสร็จแล้วก็จะไล่กลบทีหลัง ขุดทำสะดือ เราจะขุดเป็นสระใหญ่รอบๆ เครื่องจักรกำลังทำงานกัน บอกเลยงานนี้ไม่ง่าย หินทั้งนั้น งานหินหินของคนใจหิน เนี่ยจะขุด กระจายไว้ ขุดไว้ก่อน ไม่ใช่ขุดเก็บน้ำมาขุดดูน้ำมันมีหรือเปล่า ขุดไว้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ยิ่งใหญ่ยิ่งดี ยิ่งใหญ่ก็เป็นการเปิดโพรงอากาศให้เขาใหญ่ๆ เขาจะ แผ่นดินก็จะหายใจได้ดีขึ้น ไอ้ที่เห็นชื้นๆนี่ไม่ใช่น้ำที่ซึมออกมาข้างล่างนะ ดูมีแต่หินทั้งนั้นเลยอ่ะ มันจะ ซึมได้มา มาได้ไง มันจะซึมเสียทิ้งเนี่ย ฝนตกลงมาเมื่อวานมั้งเนี่ย มีความชื้นหน่อย เครื่องจักรกำลังช่วยระดมกันทำงาน โครงการนี้ก็ช่วยกัน คืนความสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติเนี่ย เรามาใช้ ประโยชน์จากเขาแล้วเราก็ต้อง คืนความสมบูรณ์ให้เขาด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวธรรมชาติก็อยู่กับเราอีกไม่นาน เดี๋ยวธรรมชาติก็จะทำร้ายเรา เพราะเกิดจากการที่เราทำร้ายธรรมชาติก่อน ทางวัดจะเน้นเป็น อาศัย อ่าเขาเรียกอะไร ทรัพยากรธรรมชาติอย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดอะ เห็นไหม อันนี้ โซลาร์เซลล์ใช้ปั๊มน้ำนะ บาดาล ขึ้นมา แต่เสียดายน้ำที่นี่น้ำยังคุณภาพไม่ดี ที่พักกุฏิพระนี่โอ้โห เป็นตะกัน เต็มเลย เป็นตะกันแล้วมีผลเสียที่ว่าต้องซ่อมอุปกรณ์ประปาบ่อยเนี่ย อันนี้ขุดลงไปเกือบห้าเมตรนะ ไม่เจอน้ำ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นหินทั้งนั้นอ่ะ หินพอฝนตกลงไปมันก็ไหลซึมลงไปข้างล่าง ไหลลงไปที่ต่ำ อ่ะ เครื่องจักรช่วยกันทำงานระดมแบบ อย่างเต็มที่เลย ทำกันมานี่ได้อาทิตย์หนึ่งละ เดินพาเดินลงไปดูนะลงมาได้ไหมเนี่ย เดินอ้อมดีกว่า ระดมช่วยกัน มีแต่งานหินหิน ใครว่ามันง่ายไม่ง่ายนะครับ ทำธนาคารน้ำใต้ดินแต่ละที่เนี่ย ต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์มาช่วยด้วย หลักธรณีวิทยาระดับชั้นดิน ขุดเจอหินต้องขุดลงไปจนกว่าจะเจอตาน้ำ ขุดระดับน้ำที่มันซึมออกมา ขุดลงไปถ้าจากจุดที่ยืนอยู่นี่สักประมาณกี่เมตรได้โยมพี่ จากจุดที่ยืนอยู่นี่น่าจะได้ถึงสิบสองเมตรไหม
ได้ครับ
อ่าประมาณสิบสองเมตรยังไม่เจอน้ำเลยอ่ะ ก็ยังลุ้นกันอยู่ว่าจะอีกกี่เมตรถึงจะได้ดู <laughs> สรุปวันนี้ไม่ได้ใช้หัวคาลิปเปอร์เนาะ
อ่าเดี๋ยวเอาดินปั้นขึ้นไปตรงโน้นครับให้ขูดเจอจะหน้าดินแล้วค่อยเอาเปลี่ยนหัวทีเดียว
อ๋อ อ่าอ่า
เพราะไม่งั้นน่ะหัวริปเปอร์มันจะตักไม่ได้อะ
อ่า
ก็เลยต้องเคลียร์หน้าดินกับเปลี่ยนตัวที่เอาเกาะได้ออกขึ้นไปก่อน
นี่ก็ช่วยกันระดมกันแบบเต็มที่เลย
จะดันดันเขา
ทุกคนก็อยากจะเห็นเหมือนกันแหละ อยากจะคืนความสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติ ธรรมชาติกลับมาดีชีวิตคุณภาพเราก็ดีเหมือนกัน เป็นหิน เป็นหินอะไรเขาเรียกหินอะไรนะ หินลูกรังมั้ย เอ้ย
อ่า
หินปูนนะ
ใช่ครับเป็นหินดำหินดำกับ
เป็นหินปูนหินดำ
ชั้นหินกาบ
อ่า เป็นหินกาบ อันนี้แบบวัดใจกันเลยว่า หลักการธนาคารน้ำใต้ดินใช้งานได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวทำให้ดูเนี่ยแหละ ถ้าใช้งานได้จริงก็ ทุกที่บนโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายหรือที่ไหนทำได้หมด ขนาดหินยังเก็บน้ำอยู่ ขนาดหินเป็นชั้นๆยังเก็บน้ำอยู่แล้ว ทุกที่สามารถทำธนาคารน้ำใต้ดินได้หมด เดี๋ยวรอดูแล้วกัน เนี่ยดูระดับพื้นที่ พวกนั้นก็เป็นหินที่ขุดออกไปทีละเล็กทีละน้อยน่ะ อันนี้ทำได้กี่วันแล้วโยมพี่
อ่าวันนี้วันที่หกครับ
เป็นวันที่หกเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะเนี่ย ทำงานอย่างเดียวเลยก็คือ ขนหินขึ้นไปให้ได้เยอะที่สุด ทำลายชั้นหินเนี่ย เราจะขุดลงไปจนเจอชั้นดินแล้วก็ขุดลงไปให้เจอน้ำใช่ป่ะ
ครับ
อ่า ขุดจนกว่าจะเจอน้ำแล้วค่อยทำสะดือให้สระ
ความ ความดินชื้น
ใช่ อันนี้ขุดลงไป สิบสองเมตรแล้วยังไม่เจอความชื้นจากดินที่ซึมออกมาเลย ซึ่งปกติถ้าเป็นทางภาคกลางขุดลงไปแค่เมตรสองเมตรก็เจอน้ำซึมออกแล้ว ซึ่งที่นี่ก็อย่างที่ว่างานหินจริงๆ หิน หินอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นปนเลยนะ อืม
ทั้งหมดเนี่ย
เอ่อ หินทั้งหมดเลยเนี่ย
ก็จะไม่ได้กว้างมากนะครับ
อ่า
จะมาอยู่ตรงสะดือพอดี
อืม ไอ้น้ำที่เห็นนั่นเป็นน้ำฝนใช่ไหม ไม่ใช่น้ำที่ซึมออกมาเนาะ
อ่าเป็น น้ำฝนตัวที่มันยังอ่าความแต่ก่อนมันยังเป็นอ่าป่าปีโป้อยู่ครับฝุ่นปีโป้ตอนนี้ฝนตกวันหนึ่งมันก็ค้างอยู่ตรงนี้เราขุดไปเรื่อยมันก็จะไปเจอ
อ่า อ๋อ อ่าอ่า อืม อันนั้นคือน้ำฝนเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นน้ำที่เขาเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
เป็นน้ำซึมเหรอ
ครับ
ถ้าเป็นน้ำซึมเขาจะใสกว่านี้ อันนี้มันน้ำมัน น้ำมันสีข้นก็คือน้ำฝนที่เขาซึมออกมาจากการผสมกับดินอ่ะ มันก็เลยข้น โอเค เดี๋ยว มีการอัปเดตยังไง เดี๋ยวส่งให้ดูอีกทีนึงครับ ตอนนี้พี่ๆเขาก็เร่งงานกันเต็มที่แหละ ทำงานแข่งกับเวลา เผื่อฝนมาก็ทำไม่ได้ เดี๋ยวน้ำขังอีก โอเค เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้ง